เพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการกำจัดเพลี้ยให้กับฝรั่งนะคะ ฝรั่งต้นนี้นะคะ ซื้อมาใหม่ๆตอนนั้นน่ะ เพลี้ยเต็มเลยนะคะ เพลี้ยอยู่ตรงไหน ก่อนหน้านี้นะคะ เพลี้ยใต้ใบของเขาอ่ะจะเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้นานาได้กำจัดเขาไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ วิธีกำจัดของนานาก็คือ เราก็จะเปิดดูใต้ใบนี่แหละค่ะ เปิดดูใต้ใบนะคะ แล้วเราก็พอเจอเพลี้ยไหนนะ มีเพลี้ยไหมนี่ยังไม่หมดนะคะ เพลี้ยนี้ใหญ่มากนะคะ มาดู นานาก็จะทำการบี้เลย ถ้ามีเยอะก็ใช้มือบี้รูดไปทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็อีกวิธีนึงในการป้องกันเพลี้ยนะคะ ก็คือการรดน้ำเหมือนกันนะคะรดน้ำเพื่อล้างเพลี้ยออก พอเราฆ่าแล้วเราก็ล้างนะคะ นี่เพลี้ยมันมาแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ที่ช่อดอกนะคะ ช่อดอก นี่ก็จะทำการบี้เลยนะคะ บี้เลย แล้วก็รดน้ำ ส่วนของนานาจะรดน้ำด้วยสปริงเกอร์นะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้สายยางรดใบไปด้วยนะคะ ตอนนั้นน่ะเพลี้ยขาวโพลนไปหมด แต่ตอนนี้หายไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าการบี้ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือนี่นะคะ เห็นไหมคะ ซากใบ แต่งกิ่งรูดใบค่ะ นานาก็เห็นเขากิ่งยาวเห็นไหมคะ กิ่งยาวเกินไปมันไม่ดี ผมทรงพุ่มจะไม่สวยก็เด็ดยอดเลยนะคะ เด็ดยอด เดี๋ยวจะยาวเกินไป พอเด็ดยอดเสร็จใบที่แก่ๆเห็นไหมคะ ใบที่แก่ๆก็รูดเลยนะคะ รูดลงเลยนะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้ดี เมื่ออากาศถ่ายเทได้ดี โรคเพลี้ยต่างๆก็จะอยู่ไม่ค่อยได้นะคะ ตอนนี้ดีแล้วกำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ เอาวิธีการกำจัดเพลี้ยมาฝากกันนะคะ